เออสวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้มาอยู่ใน Gta I don't know
ตังที่เราเล่นมาตัง
อะไรนะ
ตังวับมา SF
ฮะ อะไรวะไอ้บาส ไอ้บาส ไอ้เฮียบาส
ว่าไง
เออไอ้สัสมึงไอ้เฮียกูนึกว่าไมค์กูเป็นเฮียเหรอ
เออว่าไง ไอ้ยกดนับดิทับนับ
มามามา เอาไปอ่ะอ๋อ อ๋อ
เอ้ยมัน
ไอ้เหี้ย
เออเอ้ยจะแซงแล้วจะแซงแล้วจะแซงฮาเลมแล้ว
ลอยลอย ข้างหลังมีใครโอ้โหไอ้สัตว์ตามมาสองคัน
โอ้แม่งแซงเอ้ยจะแซงฮาเลมแล้ว
กูได้ที่หนึ่งไอ้เหี้ยโอ้โหคงไม่มีสิทธิ์ละเอ้า
เฮ้ยได้ที่สอง
เหินเดี๋ยวกูเหินกันเดี๋ยวเหินเดี๋ยวเหินเดี๋ยวคอยดู อ๋อ อ๋ออ๋อ
มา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยใครวะน่ะเอาระเบิด
ไอ้สัส
โอ้ระเบิด
ไอ้นายเหี้ย มึงก็กด
ไอ้กดไม่ได้กดได้ สองคน
อ๋อไปแล้วโอ้โหออกตัวแรงออกตัวแรงไอ้เหี้ย
โอ้โห ล้ม ล้ม
เอาไอ้สัตว์มึงจะแซงกูดิยัดเก่งออกออ
โอ้ย โหนั้นชนล้มเลยอะ
งเออ
โอ้ได้ที่สุดท้ายเลย
เอาละ
ที่สุดท้ายเลย
เอาเฮ้ย สัตว์คว่ำ รถกูคันไหนวะเนี่ย ไอสัตว์แหลกแหลก
ตังมานี่ดิโอ้ยตังเดี๋ยวร้อนแรงตัว
เอายังอ่ะไอเชี่ยมึงจะแข่งรถต่อเรื่อยๆวะ
เดี๋ยว
อ่าเอาได้เอาได้ กดเด้กดเด้ อืมอ่าเฮ้ยกูรู้แล้วกูเล่นเฮียอะไรเดี๋ยวสัตว์เดี๋ยวเจอกูเย็ดเค เดี๋ยวก็ ท่านมาแล้ว
ถ่ายคลิปดิ
ถ้ามาแล้วบอกกูเลยนะ
เฮ้ยไปเขาจะไปกันแล้วเขาจะไปกันแล้ว
ไปไปไปมายัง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  มาเลยฮะ
มาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
ระเบิดปลาแม่งเลยเหี้ย ไอ้สัส หงาย ไอ้สัส
วงแตก
วงแตกไอ้เหี้ย
ไอ้เด้งมึงสลับรถดิรถขยับไม่ได้
อ่า
รถอีกแล้วโอ้ได้แล้วได้แล้ว วงแตก
ไอ้สัส ลอยอ่ะก็ลอยอ่ะ เอาไปไหนหมดแล้ววะ
โอ้เลยไม่กี่คนเลย
ค้างอีกดิ
โอ้ยชน
ไอ้เหี้ย